สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมมิสเตอร์ตีนะ วันนี้ผมก็จะมานอนป่าเช่นเคยนะ ตอนนี้นะครับระหว่างที่ผม เดินมาหาทำเลผมก็ได้มาเจอต้น มะเดื่อนะครับ มะเดื่อป่า นะครับ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ ผมว่าผมเพิ่งจะเคยเห็นนะครับดูนะครับลูกโคตรดกเลยนะครับ ลูกดกมากนะครับทุกคน ข้างบนนู่นก็มีนะครับ โอ้โหลูกคือ ดกแล้วก็สี เขียวคือสวยมากนะครับ ตอนนี้ผมจะ มาเจอทำเลที่ จะนอนคืนนี้นะก็น่าจะประมาณใกล้ๆที่ต้นไอ้มะเดื่อนี่นะครับเดี๋ยวผมจะ วันนี้ผมได้เอาเสียมมาเลยนะเมื่อกี้ผมเพิ่ง <laughs> นี่เลยนะครับเสียมผม เดี๋ยวผมก็เอามาขุดนี่ให้เป็นที่นอนสัก พอให้ผมนอนครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะสร้าง รอบๆให้บางผมนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมต้อง เอากระเป๋าเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะเอาเก็บไว้ ที่นี่เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมว่า จะขุดที่ไหนดี เดี๋ยวดูกันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะเริ่มขุดที่นี่นะครับ ที่นี่มันเป็นคล้ายๆเหมือน คล้ายๆเหมือนร่องไอ้ที่ เวลาฝนตกแล้วน้ำไหลลงนะครับ แต่ช่วงนี้คือนอนได้นะครับนี่ไม่ต้อง เราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะฝนไม่ตกนะครับ สามารถทำเป็นที่พักแล้วก็นอนได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะขุดให้ได้ลึกประมาณได้ใหญ่ประมาณนึงเดี๋ยวผมค่อย ไปหาไอ้ วัสดุแถวนี้มา สร้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สร้างที่พักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สร้างแบบง่ายๆนะครับ งานง่ายๆนะ แต่ผมก็จะไปหาฟืนมาก่อนะครับ มาก่อไฟ ตอนนี้คือแบบ เมื่อกี้ผมเจออะไรก็ไม่รู้นะครับ เจอน่าจะเป็นหนอนหรือเปล่านะครับ คันมากนะ แล้วก็จะเอาไม้เล็กนี้ไปก่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะก่อไฟนะครับ โอ้โห โอ้โห รอบนี้ถ้าไม่ติดนี่ไม่ใช่ละ ต้องติดแล้ว เพราะเมื่อกี้อันนี้มันแห้ง มันเปียกเกินไป มันก็เลยไม่ติดนะครับ เอาละ ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดนะครับ ที่นี่มันแคบนะครับ มันไม่ค่อยจะดีก่อไฟนะ เอาละครับ ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ บรรยากาศแถวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมโดนอะไรก็ไม่รู้นะ คันมากนะ น่าจะเป็นหนอนหรือเปล่านะ ดูนะ แดงหมดเลยนะครับ น่าจะเป็นไอ้หนอนนะครับ เพราะว่าบุ้งก็ไม่มีนะครับ แต่ถ้าบุ้งนี่มันจะ ถ้าโดนนี่มันจะเจ็บเลยนะครับ โดนปุ๊บเจ็บเลยครับ ที่พักผมก็ง่ายๆนะครับ สไตล์ผมนะครับ ไฟคือแบบ ทำไมผมสร้างได้ที่พักเมื่อไหร่นี่คือสร้างได้ที่พักแต่อยู่ฝั่งที่ลมจะพัดเข้ามาอย่างเดียวนะครับ ผมไม่เข้าใจ โอ้โห ตอนนี้ก็เริ่มจะหายคันแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บเดี๋ยวผมก็จะต้มหมี่ใหญ่ของผมนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ บรรยากาศ ควันคือแบบเยอะมาก เยอะสุดๆนะครับ จะลอง ทดลอง นอนนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ไฟก็คือควันโคตรเยอะนะครับ พัดมาแต่ฝั่งที่ผมอยู่อย่างเดียวนะครับทุกคน โอ้โห อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ โอ้โห นี่เลยครับในที่พักผมนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะเอาไอ้ หม้อของผมเนี่ยออกมาแล้วก็ จะต้มหมี่กินนะ เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อนนะครับ ตั้งแบบนี้เลยนะ ก็ นี่นะครับ ตั้ง ผมก็ เทน้ำลงครับ น้ำที่ผมเทก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้น้ำก็คือเดือดได้เต็มที่นะ เดี๋ยวเดือดไวมากนะ เดี๋ยวผมก็จะเท หมี่ลงนะครับ หมี่เส้นใหญ่นะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ผสมนะครับ ผมนี่สายผสมนะครับ โอ้ย เอานะครับ ตอนนี้คือเดือดมากนะ เดี๋ยวจะเอายกออกมานะครับ โอ้โห อือหือ เอานะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยควันมันลอยไปในที่พักผมเยอะเกินไป อยู่ไม่ได้ครับ ตอนนี้ออกมากินข้างนอกนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้แบบไม่โดนควันลอยเข้าตานะครับ โอ้โห ดูน้ำหน้าตานะครับ อือหือ ไม่มีตะเกียบด้วยนะครับ กินช้อนก็จะลำบากหน่อยนะครับ โอ้โห จะได้กินหรือเปล่านะ นี่เลยนะครับ อร่อย ไร้ที่ตินะครับ โอ้ เอานะครับ โอ้ ร้อนมากนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนั่งสักแป๊บแล้วก็น่าจะพักผ่อนแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ร้อนมาก ร้อนมาก เดี๋ยวผมก็จะนั่งผิงไฟสักแป๊บแล้วก็น่าจะเข้านอนแล้วนะครับ นี่เลยนะครับที่นอนของผมคืนนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวไปนอนก่อนนะครับ